ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาชงกาแฟด้วยเครื่อง Nespresso กันนะ เหลืออยู่แค่2แคปซูลเอง สุดท้ายแล้ว ทูปั่นงานให้เป็นภาพ มาชงกาแฟด้วยเครื่อง Nespresso กัน โอเค โหลดไปเลยนี่นะ ไป โอเค โยกปิดลงมาแบบนี้ แก้วหน่อย มาแล้ว อย่าลืมเสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กนะ โอเค เสียบปลั๊กได้แล้ว สวิตช์อยู่ตรงเนี้ย กดไปเลย กดไปเลย นะ ขอ double shot เต็มแก้วเลย น้ำเยอะๆ อเมริกาโน่ กระพริบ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  รอให้แสงหยุดกระพริบ เมื่อนั้นแหละ น้ำก็จะออกมา ออกมาแล้ว เรามาดูเอสเปรสโซ่ช็อตกัน จากเครื่องกาแฟ Nespresso นะ เป็นไงบ้าง มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ดูสิ crema ว้าว ดูสิ crema ขึ้นมาเลย แบบเนี้ย โอ้ย เนื้อเนียนมาก work ทูปั่นงานให้เป็นภาพ ชงกาแฟด้วยเครื่อง Nespresso สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ